นายจตุพงษ์เกตรัก หมอดินอาสาหมู่สี่ ตำบลนบปริง อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา เป็นเจ้าของแปลงเกษตรอินทรีย์ของแปลงหมู่สาม เดิมเกษตรกรทำอาชีพรับจ้างทั่วไป จากนั้นเริ่มหันมาทำเกษตรอินทรีย์ ปลูกพืช สิบเก้า ชนิด ซึ่งเป็นพืชที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย จี เอ พี ทั้งหมด มีการจัดจำหน่ายผ่านทางตลาดออนไลน์ และถึงแม้จะประสบปัญหาตามฤดูกาล ซึ่งทำให้ต้องลดพื้นที่ปลูก โดยที่ไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพทางสถานีพัฒนาที่ดินพังงา ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆ และให้คำแนะนำเพื่อให้เกิดผลสำเร็จในการทำเกษตรอินทรีย์ โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาเกษตรปลอดภัย ยกระดับมาตรฐาน จี เอ พี สู่เกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม พี จี เอส
แรกเริ่มมาทำเกษตรอินทรีย์ก็อาชีพรับจ้างทั่วไปครับ แล้วก็ ปีห้าหกห้าเจ็ดตอนนั้นก็หันมาทำเกษตร กรมพัฒนาที่ดินก็พาไปอบรมเกษตรอินทรีย์ เกษตรแบบมีส่วนร่วมครับ พี จี เอส นะครับ ตอนนี้ก็ทำเกษตรอินทรีย์มา ก็สามปีแล้วครับ ตอนนี้ก็ชีวิตมันก็ดีขึ้นแล้วก็คนรอบข้างก็ดีขึ้นปลูกพืชสิบเก้าชนิด ได้การรับรองสิบเก้าชนิดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นถั่ว ถั่วผักฝัก กวางตุ้ง แล้วก็แตงกวาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผักกินใบพวก มันปูอย่างเงี้ยครับ ช่องทางการตลาดตอนนี้ของในกลุ่มนะฮะ ก็ขายในทางเฟซแล้วก็ทางไลน์ครับ ประสบปัญหามีครับ ถ้าว่าช่วงพายุก็โดนพายุ ก็ถ้าว่าหน้าแล้งตอนนี้ก็ประสบปัญหาเกษตรกรในกลุ่ม แล้วก็ใน ส่วนตัวของผมเองก็ประสบปัญหาเรื่อง น้ำ ตอนนี้แก้ปัญหาก็ลดพื้นที่ปลูกครับ ปลูกให้น้อยลง ปลูกพืชให้น้อยลง แต่ว่าเอาคุณภาพ ให้มากขึ้น เน้นเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณครับ สถานีพัฒนาที่ดินพังงาก็แนะนำการใช้ โดโลไมต์พวกนี้ทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพอย่างเงี้ย ก็ วิธีการทำวิธีการใช้ยังไงก็ ทำมาเรื่อยจนว่าประสบความสำเร็จตอนนี้ครับผม ตอนนี้กำลังขับเคลื่อน ก็อยากให้ในกลุ่มของ จี พี ทั้งหมดเนี่ย กระโดดข้ามมาทำอินทรีย์ทั้งหมดเพื่อสุขภาพและก็คนรอบข้าง มันดีขึ้นด้วยครับตอนนี้ครับผม
สถานีพัฒนาที่ดินพังงา ได้ดำเนินงานวางแผนในการพัฒนาคุณภาพดินให้แก่เกษตรกร พร้อมทั้งให้คำแนะนำกับเกษตรกรที่ประสบปัญหาต่างๆในการเพาะปลูกพืช และสาธิตการทำน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยหมักในการปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตร และได้สนับสนุนปัจจัยการผลิต เช่น สารเร่งซูเปอร์พอดอ สารปรับปรุงดินต่างๆ และให้เกษตรกรเข้าร่วมอบรมโครงการ พี จี เอส ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ ทำให้เกษตรกรสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการทำการเกษตร และสร้างรายได้ที่มั่นคง
สถานีพัฒนาที่ดินพังงาเราก็รับนโยบายจากกรมพัฒนาที่ดิน ในการสนับสนุนปัจจัยการผลิตเทคโนโลยีต่างๆนวัตนวัตกรรมต่างๆอย่างเช่น พวกสารเร่งซุปเปอร์พอดอต่างๆ พวกสารปรับปรุงดินอย่างเช่นโดโดไมต์ปอเทืองแล้วก็ บริการเกี่ยวกับหญ้าแฝกในการปรับปรุงบำรุงดินค่ะกลุ่มเกษตรต้นแบบการผลิตพืชอินทรีย์ พี จี เอส อะค่ะกลุ่มนี้ กรมพัฒนาที่ดินจะมาสนับสนุน เกษตรอินทรีย์ต้นแบบในการ ผลิตพืชอินทรีย์โดยการใช้ น้ำหมักชีวภาพกับปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักในการปรับปรุงบำรุงดินเพื่อที่จะให้เกษตรกรนะคะลดต้นทุนในการผลิตถ้าดินปลอดภัยแล้วก็พืชปลอดภัย ผลผลิตที่ออกมาเกษตรกร ก็สุขภาพดีก็ปลอดภัยไปด้วยค่ะ
เกษตรอินทรีย์ไม่เพียงแต่เป็นวิถีการผลิตโดยไม่ใช้สารเคมี แต่ยังส่งผลให้มีสุขภาพที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดี สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร มีการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตรและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน